I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวรถบัสและรถบรรทุกทุกท่านครับ ทีมงานชายโสดนะครับ คันนี้บัสชั้นครึ่งนะครับ เป็นบัสชั้นครึ่ง เครื่องยนต์ 6D22 นะครับ เป็นเครื่องมิตซูนะฮะ คานหน้าน็อต10 ลูก ชมภายนอกกันก่อนครับพี่น้อง โอ้คัสซีสวยครับ เครื่องวางกลางนะคันนี้ เอ๊ะเครื่องบล็อกเครื่องเหมือนเครื่องคาบินนะ รถคันนี้สตาร์ทติดนะครับ หลายคนบอกมีแต่คัสซีสวยก็สีสวยมันสวยยังไงนี่ครับ ไปดูใกล้ๆเลย เฟืองท้าย BENZ ครับ ยาง295 80 I 22.5 ครับ ปัดชั้นครึ่ง สีก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ไปบิ้วใหม่ได้ครับ ถ้าวิ่งงานกับคณะ หมอลำนะครับ วิ่งร่วมกับคณะหมอลำสีแทบไม่ต้องทำนะครับ เราไปแปะสติ๊กเกอร์นะครับ แม่ทัพเมืองนนท์นะครับรถคันนี้ โอ้คัสซีได้การทั้งสองข้างเลยครับ ตู้ชั้นครึ่งครับ เฟืองท้าย ของ BENZ แบต4ลูกนะครับ โอ้รถคันนี้รถเครื่องเสียงนะแบต4ลูกเลย รถคันนี้เป็นรถเครื่องเสียงมานะครับ รถเทคนะครับ ยางหน้าใหม่ๆเลยครับ เวทเล็กนะครับ เวทเล็กนี่เป็นยางของจีนนะครับ เข้ามาทำตลาดประเทศไทย อย่างไม่นานนะครับ แต่ การใช้งานนี่ต้องบอกว่า สุดยอดครับ อันนี้ผมไม่ได้ เป็นการโฆษณาให้เขานะครับแต่ การใช้งานของยางยี่ห้อนี้ถือว่าใช้ได้ครับของประเทศจีนนะ ราคาไม่แรงนะครับราคาถูกด้วย ต้องลอง ประตู สวิงลม ประตูกลาง สวิงลมนะครับ คันนี้ ดูแล้วน่าจะเตรียมแยกแล้วครับ รถชั้นครึ่งนะฮะ อันนี้บูธดีเจ เบาะทรงนี้เขาเรียกอะไรครับพี่น้องเขาเรียกทรงอะไรนะผมก็จำไม่ได้นะพี่น้องหลายคน ทักมาบ่อยครับผมก็จำไม่ได้เขาเรียกทรงอะไร ก็รบกวนพี่น้องอีกสักรอบนะครับคอมเมนต์บอกผมทีนะครับว่าเบาะทรงนี้เขาเรียกทรงอะไรนะ เนี่ยประตูกลาง เดินลงกลางครับ จากพื้น ฐานเบาะนะครับ ถึง ตัวฝ้าเพดานน่าจะเมตร 80เมตร88นะครับ จากพื้นฐานล่างนี้ ถึงเพดาน เครื่องยนต์มิตซู 6D22 คันนี้ก็เปิดราคาที่ 200,000 ครับ 200,000 กว่าบาทครับคันนี้รถบัสชั้นครึ่ง นะพี่น้องนะ อันนี้ ชั้นเก็บของสัมภาระหลังรถนะครับ ห้องนอนคนขับก็ได้นะครับ มีพัดลมให้ด้วยนะครับ ห้องพักโชเฟอร์ กว้างครับ ไม่มีกุญแจเปิด ดูเครื่องนะครับ เครื่องบ๊อบมิซูครับ นี่ครับเดี๋ยวส่งตัวนี้ดู ดูเผินๆนะว่าเครื่องคาบินนะครับ 6D22 ครับ สภาพโดยรวมคันนี้ถือว่า โอเคนะครับในราคานี้ซื้อไป ถ้าทำรถวิ่งร่วมก็ เหมือนรถวิ่งในโรงงานหรือวิ่งร่วมคณะหมอลำก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ก็ขับได้เลย แต่ถ้าเกิดเราจะไปทำรถ ทัศนจรนะครับหรือรถผับนะครับรถเทคก็ต้องไปบิ้วสีนะครับ ทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ เก็บทรงใหม่นะพี่น้องนะ ในราคานี้ กับรถสภาพแบบนี้ คุ้มเกินคุ้มครับพี่น้อง นะครับก็ พิจารณาดูครับ รถบัสชั้นครึ่งนะฮะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับพี่น้องครับแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่กดติดตามรับชมนะครับ ไปแล้วผมสวัสดีครับ